สวัสดีค่ะ วันนี้อยากชวนทุกท่านมาฟังเรื่องใกล้ตัวเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของคำพูดที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เองค่ะ แต่หลายครั้งเราอาจไม่ทันรู้เลยว่าคำพูดเล็กๆ เหล่านี้ มีผลกับใจของเรามากกว่าที่คิดไว้มากเลยค่ะ หลายคนอาจเคยเป็นเหมือนกันนะคะ ตั้งใจจะคุยดีๆ ตั้งใจจะอธิบายด้วยความหวังดี แต่ทำไมยิ่งพูดยิ่งเหมือนห่างกัน เหมือนคุยกันคนละภาษาไปหมด จริงๆ แล้วทุกประโยคที่เราพูดออกไป มันเหมือนเรายืนอยู่ตรงทางแยกค่ะ ว่าเราจะสร้างกำแพง หรือสร้างสะพานระหว่างกัน และก่อนที่เราจะปรับคำพูดของเราให้เชื่อมใจกันได้มากขึ้น อยากชวนทุกท่านมาทำความรู้จักภาษาสองแบบนี้กันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูภาษาที่มักทำให้เราไกลกันขึ้นก่อนนะคะ ภาษาหมาป่า ไม่ได้หมายถึงการดุหรือเสียงแข็ง แต่เป็นรูปแบบคำพูดที่ทำให้คนฟังรู้สึกถูกตำหนิหรือตัดสิน โดยเฉพาะประโยคที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า คุณ หรือ you message อย่างเช่น ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ คุณไม่เคยเข้าใจฉันเลย คุณทำให้ฉันเหนื่อยมาก พอได้ยินแบบนี้ คนฟังจะรู้สึกต่อต้านขึ้นมาโดยอัตโนมัติค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะคะ แต่เป็นปฏิกิริยาปกติของสมอง เวลารู้สึกถูกโจมตี โดยเฉพาะผู้ดูแลผู้ป่วย เมื่อเหนื่อย เครียด หรือกดดันมากๆ เรายิ่งเผลอใช้ภาษาหมาป่าโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่ลึกๆ เราแค่เป็นห่วงและอยากให้เขาดีขึ้นเท่านั้นเองค่ะ ทีนี้ลองมาดูอีกภาษาหนึ่งนะคะ ภาษาที่ช่วยสร้างสะพานมากกว่าสร้างกำแพง เรามักเรียกกันว่าภาษายีราฟ ภาษายีราฟคือการพูดจากใจ ไม่ตัดสินใคร ไม่กล่าวโทษ แต่สื่อสารด้วยความรู้สึกและความต้องการของเราอย่างอ่อนโยน โดยมักขึ้นต้นด้วยคำว่า ฉัน หรือ I message ตัวอย่างเช่น ฉันรู้สึกเป็นห่วงนะ เวลาเห็นคุณเหนื่อยมากๆ ฉันกังวลค่ะ เมื่อเห็นว่าคุณทานได้น้อยลงวันนี้ ฉันอยากให้เราคุยกันดีๆ เพราะฉันรักและเป็นห่วงนะคะ เห็นไหมคะ แค่เปลี่ยนคำขึ้นต้น บรรยากาศก็เปลี่ยนไปทันที จากการกล่าวโทษ ไปเป็นการแบ่งปันความรู้สึก เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยกับผู้ดูแลนะคะ ถ้าเราพูดว่า ทำไมวันนี้ถึงกินได้น้อยจัง แม้จะเป็นห่วง แต่ผู้ป่วยอาจรู้สึกเหมือนถูกตำหนิค่ะ ลองเปลี่ยนเป็น ฉันเป็นห่วงนะคะ เห็นว่าวันนี้คุณทานได้น้อยลง ผู้ป่วยจะรับรู้ความรักมากกว่าความกดดันค่ะ เหมือนเราใช้ถ้อยคำสร้างสะพานเข้าหาเขา ทำไมภาษายีราฟถึงได้ผล เพราะ I message ไม่กระทบศักดิ์ศรี ไม่ไปกล่าวโทษใคร แต่เปิดพื้นที่ให้อีกฝ่ายรู้สึกปลอดภัย และอยากร่วมมือมากขึ้น และเหนือสิ่งอื่นใด มันสะท้อนใจที่อยากเข้าใจกันจริงๆ ความจริงใจแบบนี้ คนฟังจะสัมผัสได้เสมอค่ะ ก่อนจบวันนี้อยากให้ลองถามตัวเองเบาๆ นะคะ ว่าในความสัมพันธ์ที่สำคัญของเรา เรากำลังใช้ภาษาหมาป่า หรือภาษายีราฟมากกว่ากัน บางทีการเปลี่ยนคำจากคุณเป็นฉัน เพียงประโยคเดียว อาจทำให้บรรยากาศการคุยทั้งเรื่อง เปลี่ยนจากตึงเครียด เป็นเข้าใจกันมากขึ้นก็ได้นะคะ และบางครั้งการเลือกคำพูดเล็กๆ เพียงคำเดียว ก็ช่วยให้หัวใจของคนสองคน ได้กลับมาใกล้กันอีกนิดนะคะ